อัปเดตใหม่ Roblox Classic Event เป็นอีเวนต์แจกตัวละครนะครับ ถ้าเราทำอีเวนต์เสร็จเราจะได้รับ Classic Cameraman มานะครับ เป็นตัวระดับ Legendary บอกเลยว่าตึงมากนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดู ก่อนที่จะไปรีวิวตัวใหม่เดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการทำ quest เพื่อรับตัวละครนะครับ แบบสั้นๆ ง่ายๆนะครับ อันดับแรกคุณผู้ชมกดมาที่ Roblox Classic นะครับ ด้านขวามือตรงนี้นะ จะมี quest ให้ทำทั้งหมด 2 อย่างนะครับ อย่างแรกคือคุณผู้ชมต้องไปเก็บป้ายนะครับ ผมจะพาไปดูนะครับว่าป้ายอยู่ตรงไหนบ้างนะทั้งหมด 10 จุดนะครับ จุดที่ 1 นะครับ ตรง VIP เลยครับคนดูตรงนี้นะครับ นี่เลยเนี่ยระยิบระยับผมเก็บไปแล้วนะ จุดที่ 2 นะครับ เดี๋ยวพาไปวิ่งมาตรงนี้เลยครับ ทางขึ้นเอเลสนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้เลย นี่ครับ ตรงบันไดขวามือนะครับ ป้ายที่ 2 นะ ป้ายที่ 3 ครับ อยู่ตรงนี้เลยครับคนดูนี่ครับ ตรงหัวเรือตรงนี้นะเรือลำเล็กๆนะครับ ไปดูป้ายที่ 4 กันครับ วิ่งวนมาทางซ้ายมือนะครับ ฝั่ง summon นะครับ วิ่งตรงมาเลยครับ ป้ายที่ 4 อยู่ตรงนี้ครับ ตรงเสาไฟนี่นะ หน้าตรง AFK นะครับ ตรงนี้เลย ป้ายที่ 5 เราก็วิ่งลงมาที่บันไดเลยนะครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ป้ายที่ 6 วิ่งตรงมาทางอีเวนต์นาฬิกาได้เลยครับ ป้ายที่ 6 อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงก้อนหินนะก้อนหินก้อนใหญ่ๆมีก้อนเดียวตรงเนี้ย ป้ายที่ 7 ครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ นี่เลยเห็นไหมทางเข้าประตูนะครับ เนี่ยด้านบนเนี่ยเล็กๆโอเค ป้ายที่ 8 ครับ วนมาทางนี้ครับ จะอยู่ตรงนี้เลยครับนี่ครับป้ายที่ 8 อยู่บนตึกเล็ก ๆ ตรงนี้นะป้ายที่ 9 เรามาที่ไปรษณีย์นะครับ จะอยู่ตรงกล่องนี้เลยนะครับ นี่ครับผม อยู่ตรงนี้นะ และป้ายสุดท้ายป้ายที่ 10 นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงกระดานบอร์ดเนี่ยนะครับ พอเก็บครบ 10 ป้ายเสร็จแล้วให้ผู้ชมกดมาที่อีเวนต์นะครับ กด teleport ไปที่โรงด่านได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีเล่น quest นะครับ quest เราต้องทำให้สำเร็จทั้งหมด 4 quest นะ จะมีทั้งหมด 5 quest นะครับ วิธีเล่นผ่าน 4 quest เนี่ยง่ายๆเลยนะครับคนดู อย่างแรกคุณผู้ชมลงแบบ easy นะครับ อย่างที่ 2 ลงแบบระดับ medium นะครับ และอย่างสุดท้ายให้คุณผู้ชมลงแบบ nightmare แค่นี้ก็ผ่านแล้วนะครับคนดู 4 quest ง่ายๆนะครับ แล้วก็ได้รับตัวละครมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวเจ้า classic cameraman กันร้าน Blox Th กิจกรรมต้อนรับเปิดเทอมสิทธิพิเศษซื้อ 1 แถม 1 และยังมีสินค้าให้เลือกซื้ออีกมากมาย ผู้ชมคนไหนสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผม wave 13 ขอวางเจ้า classic cameraman วางไปเลย damage 5,000 แต่ว่าตีช้ามาก ไม่กันสถานะนะครับ แม่งโดนหลับได้ เดี๋ยวมึงจะได้ตีตอนไหนทีเนี้ยระยะก็สั้นแถมโดนหลับอีก เอาขึ้นไป 1,600 ครับ damage เป็น 3,500 นะครับ เลเวล2ยิงหนังกระติกครับเดี๋ยวมอนหลุดเดี๋ยวมอนจะหลุดไปก่อนขอใส่พ่อมดอีกสักตัวแล้วกัน โอเครับไปก่อนรับไปก่อนเลเวล2ยิงหนังกระติกนะ damage เหลือ 3,500 นะครับระยะอยู่ที่25อัพเลเวล3เลยครับใช้ตังค์ 4,800 นะครับ เอาเดี๋ยว <laughs> โดนหลับอีกเดี๋ยวเอาผมขอขายอีกตรงนี้ก่อนแล้วกันมึงอย่าเพิ่งหลับเพื่อนมึงตื่นก่อนโอเค ขายครับโอเค <laughs> ขอย้ายที่วางแล้วกันผมวางตรงนี้แล้วกันครับเลเวล2 damage จะลบลงไป 1,500 นะครับบวกระยะขึ้นมา13นะ เอาให้โอเคเป็นยิงหนังกระติกนะครับเลเวล2อัพเลเวล3ครับใช้ตังค์ 4,800 นะครับบวกระยะขึ้นมาอีก15ปรับ เป็นโยนลูกบอลแล้วครับทีนี้นะ ปาลูกบอลนะครับ ระยะ40นี่ <laughs> จะรั่ว ผมจะรั่วกับเสียงคนดูอัพขั้นต่อไปใช้ตังค์ 12,400 นะครับ damage จะบวกอีก 15,000 นะครับระยะบวกขึ้นมาที่15อัพเลยครับ ปรับ มีทั้งหมด4เลเวลนะครับ โอ้โห โจมตีโคตรไกลเลยคนดู ยิงเป็นระเบิดด้วยนะครับ ว้าว อัพเลเวล max รูปแบบการโจมตีจะเป็นการยิงปืนใหญ่นะครับเนี่ย เจอ RPG หน่อย โอ้โหเอาเรื่องจัดเลเวล max damage อยู่ที่ 30,000 นะครับระยะ 55 นะ cooldown 1 วิ และจะเป็นการโจมตีแบบยิงระเบิดออกไปนะครับคือตัวที่อยู่รอบๆอ่ะจะโดนรัศมีระเบิดนะตัวเดียวไม่สะใจไงคนดูจัดไปตัวที่2ครับ ปรับเข้าให้ เนี่ย ยิงระเบิด damage 30,000 ไม่ใช่เล่นๆนะครับและประเด็นคือยิงออกไปแล้วมันระเบิดรอบๆด้วยไงเดี๋ยวผมจะใช้ DJ Boost ให้นะครับทีนี้จะเป็นยังไง boost DJ เข้าไปแล้ว damage จะอยู่ที่ 37,500 นะครับ
Wow.
ความเร็วในการโจมตี 0.75 วิ เดี๋ยวใส่พ่อมดเข้าไปอีกสักตัว เอาพ่อมด boost ให้อีก boost ระยะนะ boost เต็มที่แล้วนะคนดู boost ทุกอย่างและทั้งระยะทั้ง damage ทั้งความเร็วในการโจมตี damage 37,500 ระยะ 60.5 นะครับความเร็วในการโจมตี 0.75 ประมาณนี้ เอาเรื่องนะคนดูอาวุธมันช่างร้ายแรงเหลือเกิน ใส่เข้าไปอีกสักตัวดิ มาครับตอนนี้กองทัพ classic cameraman ของผม max ทุกตัวแล้ว กี่ตัวทั้งหมดเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ตัวครับมาดูกัน จะไหวชิวหรือเปล่า เออ กองทัพคลาสสิก10ตัวไหวชิวเลยครับ เอาดิ มาดิ เอาดิ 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 ยิงโคตรสะใจอ่ะ โอ้โห เวฟ47แล้วครับ ยิงเข้าไป อัดเข้าไป โอ้โห แรงนะคนดูไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย ผมว่าตัวมันค่อนข้างเก่งเลยนะครับ เล่นพวกโหมด Nightmare น่าจะสบายครับ Wave 48 ก็ยังไหวชิวครับ 49 มาครับ ผมขอขายซานต้าแล้วกันคนดูแล้วผมจะวางอีก ขายทิ้งกันหมดเลย 3 ตัว ใส่เข้าไปอีกครับ 11 ตัว 12 มาดิ กองทัพ classic cameraman บุกมัน
Okay.
เป็นไง มอนแทบไม่ทะลุอ่ะ ดูดิ เอาดิ เจอ PG หน่อยมา ยิง ยิง อัดเข้าไปครับ นี่บอสก็บอสถอมาเลย มาดิ เอาดิ อัดเข้าไป ยิงเข้าไป บอสจะตุยแล้วครับ